ปีนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปีที่ผมก็ยุ่งมากๆนะครับเพราะว่านอกจากจะทำงานแล้วก็ลงทุนแล้วเนี่ยใครที่ติดตามซีรีส์ลงทุนในบ้านก็น่าจะพอรู้นะครับว่าผมเนี่ยและครอบครัวนะกำลังย้ายบ้านใหม่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของครอบครัวแต่แน่นอนนะครับว่าการใช้จ่ายซื้อของเตรียมกับบ้านใหม่เนี่ยโหเยอะมากดังนั้นผมเลยมองว่าหลายๆประสบการณ์ที่น่าจดจำเนี่ยมันก็เริ่มมาจากการใช้จ่ายนี่แหละดังนั้นในฐานะที่เป็นนักลงทุนนะผมก็มองว่าถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีการใช้จ่ายเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกลับมาให้กับเราได้วันนี้ทางกรุงศรีมี 4 บัตรเครดิตครับที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายทั้งการเดินทางการซื้อของหรือว่าการใช้ชีวิตเอามาฝากกันครับ ก่อนอื่นผมจะสรุปภาพรวมของบัตร 4 ใบนี้ให้ฟังก่อนนะครับว่าบัตรทั้ง 4 ใบเนี่ยช่วยตอบโจทย์แบบไหนเสร็จแล้วก็จะสรุปแต่ละบัตรให้ว่าเป็นยังไงแล้วก็เหมาะกับใครครับผมมองว่าทั้ง 4 บัตรของกรุงศรีเนี่ยตอบโจทย์ 3 มุมมองของชีวิตครับคือ 1 ความคุ้มค่าทุกการใช้จ่ายบัตรทั้ง 4 ใบเนี่ยจะมีกรุงศรี พอยต์ให้สะสมเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 2 เท่าจนถึง 5 เท่าเลยขึ้นอยู่กับหน้าบัตรพูดง่ายๆนะครับยิ่งใช้ยิ่งได้พอยต์เยอะเราก็สามารถเอาไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าสิทธิพิเศษอีกเพียบเลยเช่นแลกเป็นไมล์หรือว่าส่วนลดตั๋วเครื่องบินยังไม่พอครับถ้าไปเติมน้ำมันที่บางจากนะยังได้เครดิตเงินคืนสูงสุด 3% ขึ้นอยู่กับหน้าบัตรแปลว่าได้ทั้งพอยต์ได้ทั้งเงินคืนคุ้ม 2 ต่อ 2 ครับเติมเต็มประสบการณ์ชีวิตสิ่งที่ผมชอบมากนะคือบัตรเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เราจ่ายง่ายนะครับแต่ว่ายังพาเราไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นส่วนลดร้านอาหารหรูโรงแรมการเดินทางหรือว่าบริการพิเศษอย่าง Airport Lounge Limousine ไปจนถึงการอัปเกรดชั้นโดยสารนะครับมันทำให้ทุกการใช้จ่ายของเราไม่ได้จบแค่การรูดบัตรนะแต่กลายเป็นประสบการณ์ที่เราจดจำได้ครับ 3. ความมั่นใจทุกก้าวของชีวิตเวลาที่เราเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลบัตรกรุงศรีเขาจะมีประกันเดินทางให้อุ่นใจตั้งแต่ 6 ล้านบาทจนถึง 35 ล้านบาทแล้วแต่หน้าบัตรครับแต่ยังมีบริการพิเศษแบบผู้ช่วยส่วนตัวที่ช่วยดูแลให้ชีวิตง่ายขึ้นและก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยเรียกว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตเลยนะครับเพราะถึงแม้ว่าบางเจ้าจะลดสิทธิประโยชน์ลงแต่บัตรเครดิตของกรุงศรีทั้ง 4 ใบนี้เนี่ยกลับปรับสิทธิประโยชน์ให้เพิ่มมากขึ้นให้กับคุณลูกค้าคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าบัตรแต่ละใบเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับบัตรเครดิตกรุงศรี Private Banking ครับบัตรนี้คือที่สุดของความ Luxury เลยนะครับรูดทีเดียวนะได้ครบทั้งคะแนนสะสมสิทธิ์ท่องเที่ยวแล้วก็การดูแลระดับสูงสุดครับเพราะว่าได้กรุงศรี Point สะสม 5 เท่าเวลาใช้จ่ายที่ห้างสรรพสินค้าหมวดสายการบินแล้วก็โรงแรมที่ร่วมรายการด้วยนะครับยังก็สามารถเอา Point เนี่ยไปแลกไมล์ก็คุ้มสุดๆ2 Point แลกได้ 1 ไมล์ของ Royal Orchid Plus แล้วก็ยังมี Dragon Pass Lounge นะครับที่เข้าได้ 12 ครั้งต่อปีนะบริการรับส่งสนามบินด้วย Airport Limousine นะครับและประกันเดินทางสูงสุด 35 ล้านบาทใครที่อยากได้ประสบการณ์ที่เหนือระดับนะบัตรนี้คือคำตอบเลยนะครับบัตรเครดิตกรุงศรี Exclusive Signature ครับบัตรนี้บอกเลยว่าเหมาะมากครับสำหรับผู้บริหารนักธุรกิจเป็นบัตรที่ให้สิทธิประโยชน์แล้วก็ภาพลักษณ์พรีเมียมสะท้อนถึงความสำเร็จครับ รับกรุงศรี พอยต์สะสม 5 เท่านะที่ห้างสรรพสินค้า หมวดสายการบินและก็โรงแรมที่เข้าร่วมรายการ สิทธิ์ Airport Lounge 2-4 ครั้งต่อปี และก็บริการลีมูซีนในประเทศพร้อมกับประกันเดินทางสูงสุด 20 ล้านบาทครับ เป็นบัตรที่เรียกว่าพรีเมียมแต่ว่าใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันของพวกเราเลยนะครับ ส่วนใบนี้ครับเป็นบัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์ครับบัตรนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเดินทาง ชอบทาน ชอบช็อปมากๆ รับไปเลยนะครับกรุงศรี พอยต์สะสม 5 เท่าที่ห้างสรรพสินค้า หมวดสายการบินโรงแรมที่เข้าร่วมรายการ ส่วนลดร้านอาหารสูงสุด 25% และก็ส่วนลดห้องพักโรงแรมสูงสุด 50% ใช้ Dragon Pass Lounge จะได้สูงสุด 2 ครั้งต่อปี มีบริการ Assistance คอยช่วยเหลือครับ ที่พิเศษคือบัตรนี้นะ มีการปรับหน้าบัตรใหม่ ดีไซน์โดยศิลปินคุณเบนซิลล่าครับ เป็นเจ้าของ character สุดฮิตอย่างลุค character ที่มี 3 ตาสุดน่ารัก ก็ได้ทั้งสิทธิประโยชน์แบบครบๆ และได้บัตรที่ดีไซน์นั้นเท่มากๆเลยนะครับ บัตรเครดิตกรุงศรีแพลตตินัมครับ บัตรนี้เหมาะสุดๆสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ทุกการใช้จ่ายที่ห้าง แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร่วมรายการรับกรุงศรี พอยต์สะสม 2 เท่าครับ มีส่วนลดร้านอาหารสูงสุด 20% และเครดิตเงินคืน 1% ที่ปั๊มบางจากพร้อมประกันเดินทางวงเงินสูงสุด 6 ล้านบาทครับ ซึ่งบัตรนี้นะไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปี แถมหน้าบัตรเนี่ยก็ยังได้ศิลปินคุณเบนซิล่าเนี่ยมาออกแบบได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นบัตรที่ให้ความคุ้มค่าแบบครบๆในชีวิตประจำวัน ทุกหน้าบัตรเนี่ยปรับสิทธิประโยชน์ให้แบบจัดหนักจัดเต็มมาก ผมเลยทำกราฟิกสรุปมาให้ดูอีกทีตามนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สามารถสอบถามได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับและถึงแม้ว่าเราจะมีบัตรเครดิตให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้เยอะแค่ไหนก็ตามนะก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าใช้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีนะครับวันนี้ผมอิก บรรพตลากันไปก่อนสวัสดีครับ